สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็มีรถกระบะนะคะ ราคาถูกๆผ่อนสบายๆแบบนี้มานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น Toyota Revo นะคะ 2.4J นะคะเป็นตัวเกียร์ manual นะคะคันนี้เป็นรถปีคศ 2016 นะคะลูกค้าหรือว่าจดปีพศ 2559 นั่นเองนะคะบอกได้เลยนะคะคันนี้ราคาเปิดขายเพียงแค่ 329,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าราคานี้บอกเลยว่าโคตรถูกเลยนะคะลูกค้าสำหรับรุ่นนี้ราคานี้นะคะออปชั่นภายนอกและภายในตัวรถจะมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกระจังด้านหน้านะคะเป็นตัวหน้ารีโวล็อกโคหล่อแปลงให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะแต่งหน้าหล่อให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะลูกค้า มีไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะโอเคไปดูกันต่อที่ ด้านข้างตัวรถของเราต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านข้างตัวรถก็จะมาพร้อม ทรงเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานเลยนะคะแล้วก็คันนี้ด้านข้างแก้มฝั่งซ้ายและขวาของตัวรถจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มทั้งสองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีโลโก้ติดคำว่าไฮลักซ์อยู่ด้านข้างด้านล่างกระจกมองข้างซ้ายขวาแบบนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านหลังตัวรถกันต่อเลยนะคะไปกันเลยค่ะมาถึงด้านหลังตัวรถของเรากันแล้วนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Toyota Revo นั่นเองนะคะก็จะมีสติกเกอร์มีโลโก้นะคะติดคำว่า TOYOTA HILUX REVO แบบนี้อยู่ด้านท้ายตัวรถนั่นเองนะคะส่วนไฟท้ายของเขาก็จะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยไฟส่องสว่างนั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับด้านท้ายตัวรถของเขาก็คือยังเดิมโรงงานมากๆเลยนะคะสังเกตได้จากตรงนี้เลยนะคะลูกค้ารอยเม็ดอาร์ค QC เดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะก็คือท้ายยังเดิมโรงงานเลยนะคะแล้วก็ตัวท่อเป็นท่อเดิมโรงงานนะคะอ่ะมาดู ที่ท้ายกระบะกันบ้างนะคะสักเล็กน้อยสำหรับคันนี้ก็ใส่แม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานเลยแล้วก็ตัวท้ายกระบะนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของตัวรถนะคะก็คือยังเดิมโรงงานทุกจุดเลยสังเกตได้จากรอยเม็ด QC เดิมโรงงานแล้วก็ตัวน็อตไม่เคยขยับแบบนี้นะคะทั้งสองฝั่งก็คือคันนี้ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปชมที่ภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะคะจะสวยแค่ไหนและออปชั่นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะมาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะคันนี้ภายในก็จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะส่วนตัวเบาะนะคะเบาะคู่หน้าของเราจะเป็นเบาะหนังสีดำคาดด้ายสีแดงแบบนี้นะคะส่วนคอนโซลด้านหน้าของเราก็จะมาด้วยโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะลูกค้าที่สำคัญสำหรับคันนี้มาพร้อม พวงมาลัย power นะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยด้วยนะคะ ลูกค้ามี airbag ด้วยนะคะ คันนี้มี airbag ถึง 3 ลูกเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถเปิด Smart Cab ได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แบบที่ลูกค้าเห็นในคลิปนี้เลยเนาะก็คือคันนี้ บอกได้เลยนะคะว่าโคตรคุ้มเลยค่ะลูกค้า ออปชั่นมาเต็มแน่นอนเลยนะคะ มาดูกันต่อที่ระบบเครื่องเสียงของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ระบบเครื่องเสียงก็จะสามารถเชื่อมต่อ CD MP3 ได้นะคะ วิทยุ AM FM สามารถเสียบใส่ AUX USB ได้ และที่สำคัญ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ลูกค้าบลูทูธผ่านมือถือแล้วก็เปิดเพลงผ่านเรดิโอรถยนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงที่ระบบแอร์ของเขานะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะ เป็นระบบแอร์ manual แบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเกียร์ของเขานะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 2 ล้อตัวเกียร์ 5 สปีดนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปชมกันต่อที่ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ จะสวยและเดิมแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 4 สูบ 2,393 ซีซีหรือ 150 แรงม้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับคันนี้ก็คือเครื่องยังเดิมโรงงานมากๆนะคะ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ไม่เคยแต่งใด ๆ มาเลย และที่สำคัญคันนี้มาพร้อมตัวระบบช่วยเบรกเป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ คันนี้คือได้เครื่องเดิมโรงงานมากๆ ใครที่สนใจรถกระบะผ่อนไม่แพงราคาถูกๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ เครื่องเดิมๆ บีแนะนำคันนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า สวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ กับเจ้าตัว TOYOTA HILUX REVO 2.4 J Smart Cab คันนี้นะคะ เป็นรถปีคศ 2016 หรือว่าจดปีพศ 2559 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ ราคาเปิดขายนะคะคันนี้ราคาเปิดขายเพียงแค่ 329,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ราคานี้นะคะ ออกรถ0บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 6,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญสำหรับคันนี้ผ่อนเดือนละ 6,000 บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดด้วยนะคะ เรายังมี ของแถมให้นะคะ ลูกค้ามีฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีก 1 ปีเต็มนะคะ แล้วก็ยังสามารถออกรถได้ทั่วไทย ส่งมอบรถได้ทั่วประเทศที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ ค่างวดถูกๆ แบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0812386699 เบอร์นี้สามารถโทรได้โดยตรงด้วยนะคะแล้วก็สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สะดวกแบบไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนจะจากกันไปบีก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบีจะมีรถสวยๆราคาถูกๆคันไหนมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ